เย็นดอก อยากกอดอายสัก2 นาทีอยากกอดแค่นี้เพราะอายไม่มีเจ้าของลอยมาให้กอดในน้ำโคลนตัวทองถึงกอดให้อายมาพอให้มากอดน้องสัก2 นาที กอดโดนโดนน้องด้านคนเห็นเพราะน้องนั้นเป็นคนมาที่หลังของพี่ถึงที่ไม่แล้วน้องก็ยังรักเธอของใครดีอยากกอดแค่2 นาทีกอดแค่นี้มีใครอยาก แต่เวลามาหาน้องได้ มาต้องมาหาที่หน้าน้องก็มีแหง ไม่ว่าของคนต้องกระเทยได้เลี้ยงกันถึงน้องของอายแพงแต่น้องบอกอายยังสาวยังใคร อยากกอดอายสัก2 นาทีอยากกอดแค่นี้ไอ้เวลาบ้างไหม หันไปกอดพี่แค่2 นาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจัง2 นาที ไหลมาตอบซื่อๆกะดีใจเราเลย แม่นอเสียวมาก คุณสี่มาทั้งหมด แต่เวลามาหาหมู่บ้างมาต้องมาหาแค่หน้าน้องก็มีแหง เลยมาพบคนต้องกระเธอจะได้นี้แต่ถึงน้องหายแหงแต่น้องบอกลายังสาวยังใคร อยากบอกไอ้จะ2 นาทีอยากบอกแค่นี้ไอ้เวลาบ้างไหม หันไปกอดพี่แค่2 นาทีก็มีแหงใจไหลมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดไอ้จะ2 นาทีไหลมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดไอ้จะสองสาม ไหลมาหาเด้อไหลมาหาเนี่ย เมาไปเนาะอีแม่เมาหน่อยอย่าเมาเมาเด้อเต้นเป็นมูลูกก่อน
นี่ลองเครื่องปั่นไฟ
ไปกันเด้อพี่น้องนะทางที่วังสมอ ให้ใจบ่บอกไอ้ น้องทุ่มเทใจ ห่วงต้องออกมาเพื่อใครก่อน ให้ทั้งบ้านลาตายบอกไม่รอ น้ำไม่เรื่องหัวแทนต้องต้องยังทายังพอมันที่โอ้มันคงเป็นจริงหากยังไม่ตายก็ให้พี่เธอผู้วังสามองน้องที่ยังเฝ้ารอหรือว่าในใจมีใครแอบอิง ยังรักไม่จริงเมื่อที่ใครอยู่ไหนก็ตามไม่มาอาบน้ำที่วังสามองน้องรอเหมือนเดิม พี่จ๋ามาหาน้องหาน้องจะมาฟังเพราะเรื่องใกล้สิเฮิมเขามีลำเพิ่มหลายหนาเงาถ้าว่าเจ้าละไปอยู่ใช่ไหม ถ้าว่าเจ้ามาไปอยู่ใช่ไหม มีเมียทางการบอกมาหาน้อง จนไปมองบ่เห็นมาบ้านพ่อหาจะเคยกระดองรักอายบ่เห็น ตกตะแลงเย็นๆ น้องไปนั่งกันฟังตามมอง ฟังแต่เคยที่พอแต่บัดนี้ไม่มีแม่เอา น้องอยากกลับเขาอยากจะเอามาตั้งขึ้นสมอง ไม่มียอดชู้ทองออกมาได้ เสียดายมันจัง
เสียดายเฮาวะเนี่ย
เสียดายเฮาแล้ววะเนี่ย
โอ้ยเนาะ อ่ะ ยกไปคุณแม่ ยกไปค่ะ
แม่พี่จ๋า วังสมอยังรักคนที่เอ๋แม่ก็มีละมันขอบประกัน ชอบตัวนั้นระดับฟังที่น้อง จากตัวนั้นระดับฟังที่น้อง ใส่ละมองใจคิดก็เลยมันสุขี สองนาทีละแนวมันพอเป็นสาวมันยังมันเป็นตัวดับดับคน สัตว์บางลนยังพออกหัก สัตว์บางลนยังพออกหัก มันก็คือความรักที่นั่งกับอาย หักและอายมาพันจอ โอ้ย เฮาก็แม่นเฮาดำปะเนี่ย
เฮ้ย บ่ได้กินซ้ำเอง
บ่ได้กินซ้ำ
ครับ วันนี้เราใช้เครื่องปั่นไฟครับ ใช้เครื่องปั่นไฟจริงๆ ครับวันนี้ เราไม่นั่นเลยครับ ใช้เครื่องปั่นไฟของแท้ครับวันนี้ ลองเต็มระบบครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็จะมีไฟในรถครับ วันนี้เราเทสเครื่องปั่นไฟจริงๆ ครับ พร้อมรับงานครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รถแห่เล็กจากร้านเซฟมิวสิคขอนแก่นครับ สวัสดีครับ